สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อ่ะพ่อใหญ่เกียง เอาหน้าดินทรายนะครับ โอ้ คันนี้ก็ดินทรายครับเนี่ย ร็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้าครับ โอ้ตากอุ้มๆเลยนะครับ โอ้เสียงสายพานไหม เออออกตัวมาแล้วครับ คนแล้ว เออเกียร์สอง โอ้ไปได้ครับ อ่ะ ร็อกกี้ครับใส่กันกี่ตักอ่ะมานับดู ประมาณ ห้าหกตักนะครับ อันนี้ตักแรกครับ นี่ตักที่สองครับ ดินตัวนี้น่าจะโดนปุ๋ยโดนอะไรด้วยนะครับน่าจะ ปลูกต้นไม้ดีครับเป็นหน้าดินครับ เพราะว่าหว่านข้าวนี่เขาต้องเขาต้องใส่ปุ๋ยแล้วนะ ทำนานะครับ อ่ะมาดู กี่ตักแล้วนี่สี่ตักบ่ เอาตักอุ้มๆนะครับ ได้ครึ่งคิวอยู่นะแต่ละตักนี่ ลมก็แรงนะครับวันนี้ โอ้หัวลากตัวนี้ สโลว์คนนี้นี่มันธรรมดาดินี่ เอาไป เอา ติดหัวลากครับ เออไฟหำไปน้ำวะ นายหน้าครับเนี่ย เออ สองร้อยห้าแรงม้าครับ หก เอช แอล โอ้เจ้าท่อขาด <laughs> ไปแล้ว ก็งานก็กระปิบกระปอยนะครับ เพราะว่า แบ่งกันไปครับ